การฝึกพิเศษที่ยอมเสียสละฮาจิเมะยอมใช้วิชาคุณไสยที่ใช้ได้ครั้งเดียวกับโกโจซาโตรุจะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าครับเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับการเสียสละของฮาจิเมะนะครับผมในการฝึกพิเศษให้กับโกโจ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยฝากเรื่องเสื้อด้วยก็แล้วกันนะครับผมขายได้ทีละตัว 2 ตัวตอนนี้ก็ได้เรื่อยๆนะครับก็ขอฝากเข้ามาซื้อหน่อยละกันนะครับมันจะได้หมดลายนี้แล้วก็จะได้เอาลายใหม่เข้ามานะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยดีกว่า ต้องบอกก่อนว่าฮาจิเมะเนี่ยมาจาก 400 ปีที่แล้วใช่ไหมคือเขาเนี่ยมีชื่อเต็มๆว่าฮาจิเมะคาชิโมะนะครับผมซึ่งเป็นผู้ใช้คุณไสยที่เรียกได้ว่าเมื่อ 400 ปีเนี่ยก็ถือว่าแข็งแกร่งมากเพราะว่า 400 ปีที่แล้วเนี่ยผู้ใช้คุณไสยมักจะเสียชีวิตก่อนวัยอันควรนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบมีสงครามเยอะอะไรแบบนี้แต่ฮาจิเมะคาชิโมะเนี่ยอยู่ได้ถึงแบบว่าแก่เฒ่าเลยนะครับมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยถูกยืนยันได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้ใช้คุณไสยที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับผมในเมื่อ 400 ปีที่แล้ว ซึ่งถ้าจะนับดีๆนะครับอายุเนี่ยก็จะเหมือนกับริวอิชิโกริเลยนะครับเราก็จะเห็นว่าริวเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากแค่ไหนนะครับผมก็เมื่อตอนที่สู้กับยูตะใช่ไหมมันก็เลยทำให้เราเนี่ยคิดว่าทั้งริวแล้วก็ตัวของฮาจิเมะเนี่ยคือหนึ่งในผู้ใช้คุณไสยที่แข็งแกร่งในยุคนั้นนั่นแหละ แต่เราเนี่ยไม่ได้มาพูดถึงความเก่งกาจของฮาจิเมะนะครับแต่เราจะมาพูดถึงว่าทำไมเขาถึงยอมใช้วิชาคุณไสยที่เรียกได้ว่าใช้ได้แค่ครั้งเดียวกับโกโจซาโตรุนะครับและทำไมมันถึงกลายเป็นการฝึกพิเศษ ต้องบอกก่อนว่าฮาจิเมะเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยคือเหมือนว่าจะมีนิสัยที่ค่อนข้างที่จะอยากจะต่อสู้ผู้แข็งแกร่งนะครับและดูเหมือนว่าเมื่อ 400 ปีเนี่ยเคนจาคุเนี่ยจะพูดในทำนองแบบเชิงดูถูกเขานิดหน่อยนะครับตรงที่ว่าเขาเนี่ยอาจจะเจ๋งจริงนะครับแต่ดูเหมือนเคนจาคุจะพูดในทำนองแบบว่าแต่เขาเนี่ยเคยเจอใครที่แบบเจ๋งกว่านั้นอีกนะนั่นก็คือสุคุนะเมื่อ 600 ปีที่แล้วนะครับมันก็เลยทำให้ฮาจิเมะเนี่ยรู้สึกอยากจะต่อสู้กับทางด้านสุคุนะนะครับมันก็เลยทำให้ฮาจิเมะเนี่ยยอมตกลงเงื่อนไขกับเคนจาคุนะครับเพื่อที่จะได้ต่อสู้สุคุนะณปัจจุบันนี้นะครับผมแต่เนื่องด้วยเราก็จะเห็นกันดีอยู่แล้วว่ามันเนี่ยมีอะไรที่พลิกผันนะครับผมไปจากเดิมมากๆเพราะว่าตัวของฮาจิเมะเนี่ยเคยให้สัญญากับฮาคาริใช่ไหมว่าเขาเนี่ยจะให้คะแนนนะครับแลกกับการที่ฮาคาริเนี่ยต้องพาเขาไปเจอกับตัวของสุคุนะนะครับอย่างที่เรารู้กันดีว่ากว่าที่ฮาจิเมะจะมาเจอกับตัวของยูจิที่เป็นภาชนะของสุคุนะเนี่ยสุคุนะก็ย้ายไปอยู่กับตัวของเมกุมิแล้วเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมซึ่งเท่ากับว่าการที่จะตามตัวสุคุนะเนี่ยก็ยากขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าสุคุนะเองเนี่ยจะต่อสู้ด้วยหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้ฮาจิเมะเนี่ยอยู่กับพวกฮาคารินะครับผมแล้วก็ดูเหมือนว่าจะอยู่ถึงตอนที่ 120 ด้วยนะครับผมคือตอนนั้นเนี่ยเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยเตรียมการที่จะเปิดผนึกโกโจแล้วนะครับและหลังจากตอนนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าฮาจิเมะเนี่ยหายไปเลยนะครับซึ่งมันสันนิษฐานได้2อย่างนะครับอย่างแรกคือเขาเนี่ยออกตามหาทางด้านตัวของสุคุนะนะครับผมด้วยตัวคนเดียวนะครับผมโดยที่เขาเนี่ยก็แยกจากพวกยูจิแล้วก็พวกฮาคารินะครับแล้วก็อย่างที่2เนี่ยคือเขาเนี่ยอยู่ฝึกให้กับตัวของโกโจซาโตรุนะครับแล้วก็แลกด้วยการที่เขาเนี่ยเสียชีวิตนะครับผมหรืออาจจะตายไปเลยก็ได้นะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันจะมาเชื่อมโยงกันได้ยังไงใช่ไหมครับมันต้องย้อนกลับไปในตอนที่ตัวของฮาจิเมะคุยกับตัวของเคนจาคุนะครับในสมัยอดีตซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเคนจาคุเนี่ยเขาได้มีการพูดด้วยนะครับว่ามีบางอย่างที่น่าสนใจที่มิจิโนคุนะครับผมและดูเหมือนว่าทางด้านตัวของฮาจิเมะเนี่ยเขาก็จะพูดมาว่ามิจิโนคุเนี่ยมันไกลไปหรือเปล่านะครับซึ่งไอเหตุการณ์ที่เคนจาคุพูดแบบนี้เนี่ยผมมองว่ามันกำลังจะหมายถึงคนที่เกิดมาพร้อมกับดวงตาลิคุกันแล้วก็วิชาคุณไสยและขีดจำกัดล่างนะครับผมก็อย่างที่เรารู้กันดีว่าทั้งสองอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีการเกิดขึ้นมาได้บ่อยๆนะครับแล้วก็การเกิดแต่ละครั้งเนี่ยก็จะไม่มีทับซ้อนกันด้วยนะครับคือถ้ามีคนนึงเกิดมาแล้วก็จะอยู่ยาวเลยใช่ไหมจนกว่าคนคนนั้นเนี่ยจะเสียชีวิตนะครับแล้วก็มีคนอื่นเกิดขึ้นมาแทนแต่ก็ไม่ใช่ว่าพอคนนั้นเสียชีวิตแล้วอยู่ๆจะมีคนนึงเนี่ยขึ้นมาแทนเลยนะครับผมขนาดโกโจเนี่ยที่เป็นคนปัจจุบันใช่ไหมยังรอมาตั้งเป็น100กว่าปีเลยนะครับผมจากข้อมูลเนี่ยคือ400ปีเลยนะครับแต่อาจจะสับสนในตอนที่ตัวของโทจิเนี่ยพูดออกมาว่า100กว่าปีใช่ไหมแต่ผมมองว่ามันเนี่ยเป็น400กว่าปีเลยนะกว่าที่จะมีคนเนี่ยเกิดขึ้นมาพร้อมกับพลังทั้ง2อย่างนี้นะครับผมก็เลยให้ข้อสันนิษฐานว่าไอการที่ตัวของเคนจาคุในยุค400ปีพูดแบบนั้นเนี่ยอาจจะหมายถึงโกโจก็ได้เพราะว่าเขาพยายามที่จะฆ่าผู้ใช้ดวงตาลิคุกันเนี่ยมาถึง2ครั้งแล้วนะครับแต่เขาเนี่ยก็พ่ายแพ้มา2ครั้งใช่ไหมแล้วก็ครั้งที่3เนี่ยเหมือนว่าพยายามที่จะฆ่าตั้งแต่แบบว่าผู้ที่ถือดวงตาลิคุกันเกิดเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็โผล่ขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับมันก็เลยทำให้แผนการไม่สำเร็จสักทีก็เลยมองว่าเคนจาคุเนี่ยกำลังล่อให้ฮาจิเมะเนี่ยไปสู้กับคนที่เหมือนกับโกโจณเวลานั้นหรือเปล่านะครับแต่ฮาจิเมะมันไม่ได้ไปไงมันก็เลยถามว่าคนที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับตัวของเคนจาคุเนี่ยคือใครนะครับเคนจาคุมันก็เลยบอกสุคุนะไปใช่ไหมจริงๆเนี่ยมันจะบอกว่าเป็นผู้ถือครองดวงตาลิคุกันแล้วก็วิชาคุณไสยและขีดจำกัดล่างก็ได้นะครับเพราะว่ามันเองก็ไม่เคยชนะบุคคลประเภทนี้เลยนะครับผมแต่ณตอนนี้เนี่ยทำไมผมถึงบอกว่าฮาจิเมะถึงมายอมฝึกให้โกโจใช่ไหมมันก็อาจจะเป็นเนื่องด้วยตัวของฮาจิเมะเนี่ยรู้แล้วนะครับว่าคนที่เคนจาคุพูดในตอนนั้นเนี่ยคือมีพลังระดับนี้นะครับหรือว่าออกจากคล้ายๆแบบนี้นะครับมันก็น่าสนใจไม่ต่างกับสุคุนะใช่ไหมบวกกับว่าแน่นอนว่าฮาจิเมะเองเนี่ยก็อาจจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับริวก็ได้นะครับว่าขนาดริวเนี่ยยังสู้กับสุคุนะไม่ได้เลยนะครับผมคือยังเสียชีวิตในระยะเวลาแป๊บเดียวเองเพราะว่าฮาจิเมะเนี่ยมันเป็นคนเพิ่มกฎใช่ไหมว่า สามารถมองเห็นชื่อเห็นคะแนน เห็นที่อยู่อาศัยนะครับของผู้เล่นเกมคัดออกได้ทุกอาณานิคมนะครับก็คิดว่ามันไม่น่าที่จะพลาดในการที่จะดูข่าวของคนที่มาจากยุคเดียวกันอย่างริวนะครับผมและอีกหนึ่งสาเหตุเลยคือถ้าตัวของฮาจิเมะเนี่ยยืนกลางที่จะสู้กับตัวของสุคุนะนะครับผมโกโจเนี่ยจะออกมาทำไมใช่ไหมแล้วก็โกโจเนี่ยจะไปทำอะไรต่อถูกไหมมันก็หาจุดที่ลงตัวไม่ได้นะครับผมถ้าจะคิดแบบว่าง่ายๆเลยคืออาจจะมีการพูดคุยกันแล้วแหละว่าใครจะเป็นคนสู้กับสุคุนะซึ่งมันก็จะมี2คนนี้แหละโผล่ออกมานะครับผมเป็นรายชื่อแบบว่าตัวเต็งเลยอย่างตัวของฮาจิเมะแล้วก็ทางด้านตัวของโกโจนะครับผมซึ่งถ้าจะให้ฮาจิเมะออกไปสู้ก่อนแล้วถ้าฮาจิเมะแพ้แล้วโกโจค่อยออกไปสู้สุคุนะเสริมอีกทีนึงซึ่งแบบนั้นเนี่ยมันก็จะดูกลายเป็นว่าโกโจเนี่ยอ่อนไปหรือเปล่านะครับผมไปสู้กับสุคุนะตอนที่สุคุนะเนี่ยหมดแรงหรือว่าหมดพลังงานคำสาปไปกับฮาจิเมะแล้วนะครับมันก็เลยดูไม่ค่อย make sense สักเท่าไหร่สำหรับบุคคลที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในยุคปัจจุบันนะครับมันก็เลยอาจจะเป็นการตกลงกันแล้วว่าอ่ะเดี๋ยวจะให้โกโจเนี่ยไปสู้นะแต่ฮาจิเมะเนี่ยเป็นคนฝึกให้กับโกโจก็ได้นะครับเพราะว่าโกโจเองเนี่ยก็เหมือนกับสุคุนะเลยมีพลังใกล้ๆเคียงกันเลยถ้าฮาจิเมะอยากจะสู้สุคุนะคิดว่าโกโจเนี่ยเป็นสุคุนะก็ได้นะครับผมก็เลยอาจจะเป็นการที่ฮาจิเมะเนี่ยยอมใช้วิชาคุณไสยที่เขาเนี่ยไม่เคยใช้ออกมาในการต่อสู้นะครับผมกับตัวของโกโจนะครับเพื่อที่จะฝึกให้กับโกโจแล้วก็แลกด้วยกันที่ว่าถ้าเขาแพ้เนี่ยก็อาจจะต้องให้โกโจฆ่าเขาไปเลยนะครับคือสู้กันแบบว่าเอาเป็นเอาตายกันเลยแบบนี้คือถ้าตัวของฮาจิเมะชนะโกโจใช่ไหมฮาจิเมะก็อาจจะมีโอกาสได้ไปต่อสู้กับตัวของสุคุนะเพิ่มอีกนะครับแต่ณตรงนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่ make sense อยู่ดีเพราะว่าถ้าฮาจิเมะชนะโกโจโดยที่เขาไม่ได้ใช้เทคนิคคำสาปเลยเนี่ยโกโจก็จะดูอ่อนไปใช่ไหมตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้รู้เลยว่าถ้ามันมีการต่อสู้ระหว่าง2คนนี้เพื่อเป็นการฝึกให้กับโกโจจริงๆนะครับตัวของฮาจิเมะเนี่ยทุ่มทั้งหมดทุกอย่างที่เขามีอย่างแน่นอนนะครับมันก็เลยอาจทำให้เป็นสาเหตุที่โกโจเนี่ยมาพูดในตอนที่222นะครับว่าเขาเนี่ยได้ผ่านการฝึกพิเศษมาแล้วนะครับผมซึ่งถ้ามองดูรวมๆแล้วเนี่ยคนที่จะสามารถฝึกพิเศษให้กับโกโจได้เนี่ยก็มีค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมแน่ๆเลยยูตะเนี่ยได้นะครับฮาคารินี่ก็ได้แล้วก็ทางด้านตัวของมากินี่ก็ได้นะครับและอีกคนนึงเลยคือฮาจิเมะนี่ก็ยิ่งได้เข้าไปใหญ่เลยนะครับผมมันก็เลยดูแล้วน่าจะเป็นในมุมมองนี้นะครับผมที่เลยอาจจะทำให้ตัวของฮาจิเมะเนี่ยยอมเสียสละนะครับผมใช้วิชาคุณไสยที่อยากจะเก็บไว้ใช้กับสุคุนะเนี่ยมาใช้กับโกโจแทนนะครับแต่ชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะเพราะโกโจเองเนี่ยก็เป็นผู้ใช้คุณไสยที่แข็งแกร่งในยุคนี้เหมือนกันนะครับผมถ้าตัวของฮาจิเมะยังคงยึดหลักการเดิมคืออยากต่อสู้คนแข็งแกร่งนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโจทย์นะครับผมที่ไม่ด้อยไปกว่าสุคุนะเลยตรงนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่ามันจะมีการเปิดเผยหรือเปล่าว่าการฝึกพิเศษที่โกโจหมายถึงเนี่ยมาจากอะไรนะครับแล้วก็ใครฝึกให้เขานะครับและฮาจิเมะผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มของยูจิณเวลานี้เลยนะที่เขารวมตัวกันเนี่ยไปอยู่ไหนนะครับทำไมช่วงหลังๆเนี่ยไม่เห็นเลยขนาดในตอนที่โกโจกำลังจะเดินออกมานะครับเพื่อที่จะไปต่อสู้ กับทางด้านสุคุนะเองเนี่ยตัวของฮาจิเมะเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ให้กำลังใจแล้วนะครับทั้งที่คนอื่นเนี่ยยังอยู่กันครบเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยคืองงมากว่าเขาหายไปไหนนะครับผมมันก็เลยทำให้เราเนี่ยสันนิษฐานได้นะครับว่าเขาเนี่ยก็อาจจะฝึกให้กับโกโจจนเสียชีวิตไปนะครับผมและอีกหนึ่งข้อก็อย่างที่ผมบอกไปว่าอาจจะออกไปตามหาเองก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วมันหายไปตั้งแต่ตอนที่220แล้วใช่ไหมหลังจาก220เป็น221เนี่ยตัวของฮาจิเมะเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นแล้วนะครับขนาดปลดผนึกโกโจเนี่ยเขายังไม่ได้อยู่ในสถานที่นั้นด้วยเลยนะครับผมมันก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะออกไปตามหาด้วยตัวของเขาเองนะครับแล้วเพื่อนพี่ๆน้องๆคิดเห็นยังไงนะครับกับบุคคลที่แข็งแกร่งระดับตำนานอีกหนึ่งคนอย่างฮาจิเมะนะครับผมคิดว่าเขาเนี่ยจะเลือกหนทางไหนนะครับผมก็คืออย่างที่เราอธิบายไปแหละว่ามันจะออกมาได้2หน้าใช่ไหมก็ลองดูก็แล้วกันนะครับว่าเขาเนี่ยจะมีโอกาสเลือกทางไหนมากกว่ากันนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้จะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปเว้ย